ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เคารพรักทุกทุกท่านเนาะนะครับ มื้อนี้แอดพาท่านผู้ชมนะครับ เดินทางมาหม่องที่เพิ่นเอาเสือกผูกคอไว้นะครับ อืมเมื่อคืนนี่แอดได้รับโทรศัพท์ จากคนที่ส่งเสือกนะครับ มาให้แอดเนาะนะครับ อืม บอกว่า <coughs> ให้แอดนะครับ อืม ไปเบิ่งเสือกให้แน่ไปวัดเสือกให้แน่เพราะว่าเพิ่นว่าวิญญาณผู้ผูกคอตายนะครับ ไปเข้าฝันน้องนะครับ บอกว่าถ้าอยากได้โชคได้ลาภให้ไปเบิ่งนะครับ เสือกแล้วก็เอาตลับเมตรไปวัด ความยาวของเสือกเนาะนะครับ อืม ก็เลยได้เดินทางมา อืมนะครับ นี่นะครับ ตลับเมตรนะครับสิเอามาวัดได้ฮะเนี่ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนั่นนั่นเบิ่ง
โอ้มันคือนอนมวนเหรอหืม
เว้ย
สวัสดีอาจารย์นะสวัสดีครับผม
กับบ้านมวน
ครับครับครับ
สวัสดียายสวย
อายุทุนลงงัวเนาะ
จ้า บ้านมวนเนาะ
ฮะ
บ้านมวน
ใส่เจ้าฝันนะยัง
อืม
ยัง
คือบ่ฝันแน่
บ่ค่อยบ่ฝันแต่ว่าเมื่อคืนค่อยค่อยว่าค่อยบ่ได้นอนนะ
เป็นหยังจะบ่อยนอน
แต่ว่าค่อยเห็นคนจอยๆ
อ่า
ใส่ชุดสีขาวไหม
อ่า
ย่างไปย่างมาสองเทื่อ
อ่า
ค่อยก็มื่นตาเบิ่งก็บ่เห็นจำนั่นล่ะ
ว้า
แต่บ่ได้เว้าหยังอีหลี
ฝันบ่มีประโยชน์ตรงๆเลย
ค่อยบ่ได้นอนเด้แต่ว่าค่อยเห็นอีหลี
อืม เห็นคนจอยๆ
เออ
บ่แม่นคนที่มาบอกเลขสี่สิบใน
คนจอยๆ
อาจารย์ลำบ่
บ่มันคนคนนี้บ่อ้วน
โอ้ย
แต่ว่ามันมันก็บ่สูง
อยู่ดีๆอย่าดื้อ
อืม
แต่ว่ามันขาว
อืม
หน้าตามันงามอยู่รออยู่
อืม รออยู่
เออ
บ่แม่นหมอนี่นี่บ่หมอตานี่บ่
บ่บ่ฮู้แล้วข้อยก็ข้อยเอ้าเขาก็บ่เคยเห็นหน้าเราเขาสิฮู้ได้จำได้เนาะ
เออบ่เคยเห็นหน้า
แม่นข้อยสิว่ามันล่ะไป
เออ
ใส่ชุดขาวไหม
เออ
เออใส่ใส่เสื้อสีขาวกางเกงก็สีขาวก็ว่าโอ้ยมาหยังเนาะละมันก็บ่ปาก
บ่
บ่เว้า
คือบ่ถามเลขนี่
เฮ้ยบ่ปากข้อยถามอยู่บักละมาแต่ไสเขาว่าบ่ปาก
อืม อืม
บ่เว้าย่างไปย่างมาสองเทื่อข้อยก็มื่นตาแนมก็คือ
ไปหอนเทือนพุ่นน่ะ
ถามก็บ่ปากข้อยว่า
อืม
ก็ซ้ำนั่นล่ะข้อยก็ว่ามามันฝันหรือมันบ่แม่นฝันวะข้อยว่าข้อยก็นั่งข้อยลุกตีหนึ่งข้อยก็นั่งคิดอยู่บัดนี้เนาะว่าข้อยฝันหรือข้อยบ่ได้ฝันวะข้อยก็สงสัยอยู่นี่
อืม อืมฝันหรือ
ว่าบ่ได้ฝันนะ
ฝันหรือของแท้
บ่ได้ฝันนะข้อยว่า
อ่า
ฝันหรือบ่ฝันนี่แหละมัน
อืม
โอ้ยจังได้ดอกบอกว่าเป็น
จังไดวะ
เออมันคือฝันจังบ่ฝันนี่นะ
อ่าฝันคือจังบ่ฝันเนี่ย
แม่น
ไม่เว้าเว้านี่เป็นจังไดเนาะฟังยากว่ะ
โอ้ย แม่น
อืม
มันฝันคือจังบ่ฝันนี่
อืมมักตัวใดงวดนี่
หึ
มักตัวใด
ข้อยมักคันให้ว่าข้อยมักเลขข้อยมักแปดแปดหนึ่งว่าแปดหนึ่งกับแปดสาม
แปด แปดหนึ่งกับแปดสาม
แม่น
จะมามักคือข่อยแท้
โอ้ยไปสิฮู้เนาะ
เอออืมได้มาได้สายแปดหนึ่งกับแปดสาม
เออ บ่ฮู้แหล้ว
โอ้หูยังจักอย่างเนี่ย
มันบ่ฮู้ข้อยจับเอาเลยข้อยคิดมักเลย
โอ้ยสิให้มากแน่ก็บ่มากเนาะ
โอ้
อืม
ยคอยสิตัวเจ้าให้ยังบ่าวที่เอ้
ได้ยังฮะสิให้เงินบ่
ย
เอาเอามาน้ำมันรถแห่งแต่บ่มีอยู่
บ่ให้ นี่แหละ อืมใส่
ว่าเพิ่นก็สิเอาเงินมาให้เลยนะ
เสีย
โอ้ สู้สู้สู้เที่ยวบ่ได้มานี่เด้นี่ตั้งแต่เอาเสือกมาไว้นี่กำลังมาเห็นมือแรกเด้นี่
เออ
รถสิล่ม
อืมยายสวยจังกล้าเขามามองนี่นี่
ว้ายข่อยให้เขากินซุมื้อบางหันก็ให้พุ่นน่ะกองอย่างเพลงนี่
อื ม
ข่อยสิตัวเจ้าเฮ็ดหยังนี่
ใส่
นี่
แปดหนึ่ง
อืม
อื
อืม
ม
อันนี้ของหมู่เจ้า
หกศูนย์ครับหกเก้า
ได้ซ้ำนี่แล้วเขาอั้นหมดแล้วค่ะ
อ่านหมดแล้วอื
ค่ะ
ม
หมดเหลือแล้วค่ะ
อ่านเสือกอ่านออกอีกนะ
ค่ะ
จะตนาย
เขาอั้นหมดแล้วค่ะได้แค่นี้แหละ
อืม คักหลาย
อืม
เออ เอาเว้ากับยายสวยหน่อยหนึ่งพอมีแห้ง อืมมาเว้ากับอาจารย์
ว่าจังไหนก็ยังว่าบ่ฝันคือจังบ่ฝันนี่แหละเนาะ
อยู่ดีๆอยู่ดี
ฝันคือบ่ฝันเนี่ย
แม่น
ฟังยาก
อืมฟังยาก
อาจารย์ครับมื้อนี้อยากมารบกวนอาจารย์จักหน่อยหนึ่ง เพราะว่า อ่ามื้อมื้อเมื่อวานมื้อคืน มีอ่าคนที่เพิ่นส่งเสือกมาให้ผมนั่นแหละ
ๆเออ
อืมเพิ่นโทรมามาหาผมว่า
อืม
อ่าเพิ่นว่าอ่าหมอตาเนี่ย
อืม
ไปเข้าฝันอ่าน้อง น้องสาว
อืม อืม
อืม ไปเข้าฝันน้องสาวว่าอ่า
ฝันว่า
ถ้าอยาก อ่าได้โชคได้ลาภ
อืม
ให้เจ้าไปวัดเอาเสือกเด้อ เลขอยู่น้ำเสือกว่าซั่น อืมก็คือเสือก ตอนนี้ก็คือเพิ่นอยากรู้ว่าความยาวนั่นล่ะเนาะ
อืมอืม
อืมตอนนี้ผมก็เลยถือตลับเมตรมาพร้อม
เออแม่นอยู่
อืม
อืมเพิ่นว่าเลขมันอยู่ในนั้นล่ะเจ้าไปวัดเบิ่งมันยาวเท่าใด
บ่มันให้ถือแล้ว
ให้ถือแล้วบ่
อืมเลข
อืม
มันให้ถือแล้ว
เลขนั่นบ่
ให้
บ่ต้อง
ตาม
ถือแล้ว
ไปวัดดอกมัน
ตามผมฝัน
บ่ ข่อยก็สิมาวัดแล้วเนาะข่อยขี่รถมาเนาะ
เดี๋ยวตาม ตามผมฝันเมื่อคืนให้ผมบอกกันบัด
เออเอา
แต่ว่ามันถือแล้ว
ผมฝันว่าเมื่อคืนนี่ผู้สาวงามงาม
เลขเลข
อืม
เลขบักละนี่เขาอีกเคยเอิ้นแต่บักละ
มาผันมามา จับผมปรับเลย
อ่า
ผมนี่ ตัวใดผมกับพวกมักกัน
อืม
ผมให้หาหนึ่งตัวเดียวเลย
ฮะ
หาหนึ่งตัวเดียวเลย
อ้าวคือ
แปดหนึ่งกับพวกมักให้หาหนึ่งตัวเดียวถึงเลย
มันจะมามาย้อนแย้งกับ
มันมันมันฝันดีมันฝันดีเอามือ
บักขางศอกบ่ไหวเลย อย่า อย่าไปเล่นกับระบบเลย
มือขวาออกมันก็ยังเข้ามาคือเก่า
จะมาเล่นนอกระบบ
แล้วมาคุ้มหาข่อยคือเก่า
เออ ผู้สาวนั่นบ่
อืมก็เลยว่าหาหนึ่งผู้งามครับ
งามครับ
เขามือปัดออกก็ยังไม่ หาข่อยคือเก่า
อืม
โอ้ยอีโมนี่นี่นี่
ผมว่ามันหาหนึ่งตรงๆเลยล่ะเนี่ย
หาหนึ่งตรงๆ
อืมแค่สิบนลางบ่จัก
เอามันคือบ่บ่ตรงกับเลขที่ไอ้ไอ้นั่นคือคือเลขเสือกก็คือเลขเสือกเนาะแต่ว่าเลขฝันนี่คือมันก็คือเลขฝัน
เออเลขเสีย ครับนี่ผมฝันเมื่อคืนนี่แหละ
อืม อื
ผมผมนี่มักหาหนึ่ง
ม หาหนึ่ง
แห้ง
อืมเม็ดเดียวนี่หาหนึ่ง
ครับเม็ดเดียวเลยไม่ต้องเอาหลายตัว
แปลจังไหนคือได้หาหนึ่ง
เอามันก็ฝันว่าเขามา จับนั่นจับนี่นะ
อ๋อ
คอยเอามือปัดออกก็ยังไม่จับเขาอยู่
อืม
แล้วเราก็เลยว่าหาหนึ่ง
หาหนึ่งคักแท้
เขาจับจังไดก็ซื้อเลขไว้แล้วก็จับตัว
ซื้อตัวไหนไว้
ก็ซื้อเลขตัวนั้นล่ะ
อ๋อ
บอกความฝันความฝัน
แปดหนึ่งครับหกศูนย์หกเก้านะ
ความฝันผม
อืม อ่า
ผมเดี๋ยวนี้ในใจผมนี่ฝันเมื่อคืนนี่ผมมาขาหนึ่งตัวเดียว
อืม
ถ้าไปวัดเบิ้งก็ได้หาสิบเอ็ดเลยล่ะนี่
ไปยุงกับไปยุงตาก็ทำอะไรมานี่มานี่มานั่งอยู่นี่
ครับ ไปวัดเบิ้งกับหาสิบเอ็ดเลย
อืมถ้าเบิ้งบ่เสียผม
นั่งอยู่นี่
อ๋อครับ
ไปวัดเบิ้งที่
อืมบ่เอามาให้วัดอยู่นี่ล่ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว เอามาโอ้ไปอยู่หุ่นใจใจสวยเราสิยาน
บ่นี่เอาบ่นี่ละ
เออเขาบยาน
บ่อ่าอ่าอ่า
ย่านหยัง
ก็เห็นมันใส่ชุดขาวแล้วเขาปลอดโปร่งแล้วมาจากกันก็สิมันนอนอยู่นี่บอก
อ่าเอาอาจารย์ ปลอดโปร่งแล้ว
ว่าวัดนี่หาสิบเอ็ดปั๊บเลย
หาสิบเอ็ดปั๊บเลยบ่าวเสียงคานโทรมาวะ
นี่นี่แล้ว
มานั่นแหละทีนี้หรือเชือกอันนั้นเป็นสีเขียวเหรอทีนี้น้องเขาก็มาถามว่าแม่เชือกที่ผูกคอไอ้ต้านะเป็นสีเขียวเหรือแม่เออว่าสัน
ครับ
แล้วทีนี้ไอ้ต้ามาบอกว่าถ้าอยากได้โชคน่ะให้เอาเชือกนั้นไปวัดดูมันมันเท่ามันเท่าไหร่มันกี่เซนเพิ่นว่า
อืม
เดี๋ยวลองให้เบาทีไปวัดดูซิที่นี่ยังไม่ได้วัดนะลองวัดมันเข้าฝัน
มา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 เข้าฝันใครอ่ะ
มาเข้าฝันน้องมัน ให้ ให้ให้อะไรนะให้ไปวัดดูว่ามันกี่เซนแล้วก็โหมีจะมีโชคมันอยู่ในนั้นก็ว่าอย่างนี้
อ๋อ
นี่มันมาเข้าฝันนะยังไม่วัดเลยเนี่ย
ฝันเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ก็ฝันไม่กี่วันนี่แหละแต่งวดนี้แหละงวดจะมานี่แหละ
อืม เขาบอกว่าให้เอาตลับเม็ดไปวัดดู
เชือกไอ้ที่นั่นน่ะเอามา เอามาวัดดูมันกี่เซนน่ะเขาว่าถ้าจะมีโชคให้เอามาวัดดูเขาบอกน้องสาวมัน
อืม
น้องสาวมันเลยมาถามแม่มันน้องสาวมันก็ไม่เห็นหรอกมันเป็นอะไรนะอีกครึ่งหนึ่งที่ผูกที่คอตำรวจเอาไปแต่เขาโยนเข้าโลงไปอีกครึ่งหนึ่งอยู่ที่ป้ามันไงที่เอามาเนี่ย
อืม อืม
แล้วก็ให้ไปวัดดูอันนั้นน่ะเขาเผาใส่โลงไปแล้วอันที่เหลือเนี่ยให้ไปวัดดูว่ากี่เซนถ้าอยากมีโชคมันบอกยี่บอกน้องสาวมันเอาทีเราไปวัดดูซิว่ามันมีกี่เซน
อ๋อ อ๋อได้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 
เออวัดดูก่อนแล้วค่อยว่ากันแต่ว่าดูดูไอ้โชคมันก็เข้าอยู่นะเมื่อกี้เนี่ยที่จริงเขาบอกเราห้าห้าอะไรไหม
อืม
อาจารย์รับบอกว่าหาสองเบาเบาสองเถื่อ
ก็
ออกหาสองแล้วคนที่บ้านขี่รถไปรถไปล้มสิบห้าเวรกรรมวันที่หวยออกอ่ะ
ก็ ก็อยู่ในนั้นไงอยู่ในถุงไอ้อะไรอยู่ในผ้าห่มอ่ะหนึ่งห้าศูนย์
นั่นลี ก็พูดอยู่สองหาใช่ไหมน่ะที่พูดกันน่ะ
อ่า
ถ้าใครไปจับเอาก็คือถูกไงตรงนั้นน่ะโอ้ย ยังเสียดายมาฟังคลิปดีๆเนี่ยเราฟังไม่ละเอียดดีไง
อืม
ประเทศไทยไทยแลนด์ แล้วเขาว่าที่ถุงผ้านั่นดิว่าสัตว์
เออ
คือซิมีอยู่ในวันนั้นก็อยู่ยังอยู่ขวดเหล้าไงวันนั้นน่ะสี่สิบอะ
ใช่ อืมอืม
วันนี้ก็มาอยู่ที่ถุงผ้าแล้ววันนั้นก็ทำบุญไปให้แล้วเขาบอกอาจารย์แล้วว่านายตาบอกว่าอย่างนี้มันบอกว่าเมื่อนั้นคือว่าคือเอาผ้าห่มเอาอย่างไปให้อ่ะนะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าเออได้กินข้าวได้ยังได้ผ้าห่มได้ยังเขาบอกว่าถ้าพูดกับหายอยู่เพราะว่าแต่มันอยู่ไกลเขาก็มาเหมือนกันนะผีตัวนั้นน่ะก็มา
เหรอ
เออก็มาถึงที่จะทำเหมือนกันเพราะว่าเอาว่าอันนี้พระเลยถามว่าอันผู้ตายนี่เขาผูกข้อตายเป็นบ่เนี่ยผมว่าพระอาจารย์ก็ซื้อได้เขามาอยู่ดีแล้วว่าซ่าน
อืม
เขาก็พูดนะเขาก็เราก็ที่เสื้อผ้าให้โน่นที่นั่นนะนะจะให้หมดทุกอย่างนั่นแหละโน่นที่นั่นเขาก็ได้รับเขาก็บอกอาจารย์รับอยู่เขาก็ได้รับอยู่แต่มันอยู่ไกลอีกนะอีกช่างนึงนะมันว่า
อืม
เขาก็มาเหมือนกันนะมาแต่เขาก็ไปโน่นไงเพราะว่าเออชื่อเขาก็ต้องมาใช่ไหมล่ะมาแป๊บมาแป๊บไปพวกเนี้ย
อืม
เราก็ไปแป๊บไปแป๊บนั่นแหละอย่างนั้นแหละแล้วก็ลองไปวัดดูว่ามันกี่เซนแค่นั้นเอง
ครับ
แล้วก็ส่งไลน์มาให้เบิ่งแค่นั้นแหละ
ครับได้ได้ได้
แล้วอย่างอื่นก็ติดตามอยู่โน่นนี่นั่น
ครับผม
ติดตามทุกช่องแหละ
ครับ
มาดูกันหมดแหละว่าเลขใครจะเข้าโน่นนี่นั่น
ครับผม
แต่เลขเลขน้องนิวก็เข้านั่นเบาสารก็เข้าน่าดูเลยนะงวดเมื่อกี้นี่นะผีเนี่ยก็ดุจริงๆโอ้โหลอยน่าดูดุน่าดูเลย
อืม
เออต้องไอ้ผีที่เบาสากวิไปนะโอ้โหลอยไปลอยมามันน่ากลัวมากแล้วผีเดินผ่านกองกำปั่นนั่น
อือฮึ
จริงๆอามันเอามาป้ามันเอามานั่นแหละทีนี้เชือกอันนั้นเป็นสีเขียวเหรอทีนี้น้องเขาก็มาถามว่าแม่เชือกที่ผูกคอไอ้ต้านะเป็นสีเขียวเหรอแม่เออว่าสัน
ครับ
แล้วทีนี้ไอ้ต้ามาบอกว่าถ้าอยากได้โชคอ่ะให้เอาเชือกนั้นไปวัดดูมันมันเท่ามันเท่าไหร่มันกี่เซนพันว่า
อืม
เดี๋ยวลองให้เบาทีไปวัดดูซิที่นี่ยังไม่ได้วัดนะลองวัดมันเข้าฝัน
มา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 เข้าฝันใครอ่ะ
มาเข้าฝันน้องมัน ให้ ให้ให้อะไรนะให้ไปวัดดูว่ามันกี่เซนแล้วก็โหมีชัยมีโชคมันอยู่ในนั้นก็ว่าอย่างนี้
อ๋อ
นี่มันมาเข้าฝันนะยังไม่วัดเลยเนี่ย
ฝันเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ก็ฝันไม่กี่วันนี่แหละแต่งวดนี้แหละงวดจะมานี่แหละ
อืม เขาบอกว่าให้เอาตลับเม็ดไปวัดดู
เชือกไอ้ที่นั่นน่ะเอามาเอามาวัดดูมันกี่เซนน่ะเขาถ้าจะมีโชคให้เอามาวัดดูเขาบอกน้องสาวมัน
อ๋อ
น้องสาวมันเลยมาถามแม่มันน้องสาวมันก็ไม่เห็นหรอกมันเป็นอะไรนะอีกครึ่งหนึ่งที่ผูกที่คอตำรวจเอาไปแต่เขาโยนเข้าโลงไปอีกครึ่งหนึ่งอยู่ที่ป้ามันไงที่เอามาเนี่ย
อ่า อืม
แล้วก็ให้ไปวัดดูอันนั้นน่ะเขาเผาใส่โลงไปแล้วอันที่เหลือเนี่ยให้ไปวัดดูว่ากี่เซนถ้าอยากมีโชคมันบอกยี่บอกน้องสาวมันเบาทีเราไปวัดดูซิว่ามันมีกี่เซน
อ๋อ อ๋อได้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 
เออวัดดูก่อนแล้วค่อยว่ากันแต่ว่าดูดูไอ้โชคมันก็เข้าอยู่นะเมื่อกี้เนี่ยที่จริงเขาบอกเราห้าห้าอะไรเห็นไหม
อืม
อาจารย์รับบอกว่าหาสองบ้องเบาสองเถื่อ
ก็
ออกหาสองแล้วคนที่บ้านขี่รถไปรถไปล้มสิบห้าเวรกรรมวันที่หวยออกอ่ะ
ก็ ก็อยู่ในนั้นไงอยู่ในถุงไอ้อะไรอยู่ในผ้าห่มอ่ะหนึ่งห้าศูนย์
นั่นนี้ ก็พูดอยู่สองหาใช่ไหมน่ะที่พูดกันน่ะ
อ่า
ถ้าใครไปจับเอาก็คือถูกไงตรงนั้นน่ะโอ้ย ยังเสียดายมาฟังคลิปดีๆเนี่ยเราฟังไม่ละเอียดดีไง
อืม
ประเทศไทยไทยแลนด์
<laughs>
แล้วเขาว่าได้ถุงผ้านั่นดีว่ะสัตว์
เออ
คือซิมีอยู่เดี๋ยววันนั้นก็อยู่ยังอยู่ขวดเหล้าไงวันนั้นน่ะสี่สิบอะ
ใช่ อืม
วันนี้ก็มาอยู่ในถุงผ้า แล้ววันนั้นก็ทำบุญไปให้แล้วเขาบอกอาจารย์รับว่านายตาบอกว่าอย่างนี้มันบอกว่าเมื่อนั้นคือว่าคือเอาผ้าห่มเอาอย่างไปให้อะนะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าได้กินข้าวได้ยังได้ผ้าห่มได้ยังเขาบอกว่าทั้งพูดกับหายอยู่เพราะว่าแต่มันอยู่ไกลเขาก็มาเหมือนกันนะผีตัวนั้นน่ะก็มา
เหรอ
เออก็มาถึงที่จะทำเหมือนกันเพราะว่าเอาว่าอันนี้พระเลยถามว่าอันผู้ตายนี่เขาผูกข้อตายเป็นบอเนี่ยเพราะว่าพระอาจารย์ก็ซื้อได้เขามาอยู่ดีแล้วว่าซ่าน
อืม
เขาก็พูดนะเขาก็เราก็รีดเสื้อผ้าให้โน่นนี่นั่นนะนะก็ให้หมดทุกอย่างนั่นแหละโน่นนี่นั่นเขาก็ได้รับเขาก็บอกอาจารย์รับอยู่เขาก็ได้รับอยู่แต่มันอยู่ไกลอีกอีกข้างนึงนะเพิ่นว่า
อืม
เขาก็มาเหมือนกันนะมาแต่เขาก็ไปโน่นไงเพราะว่าเออชื่อเขาก็ต้องมาใช่ไหมล่ะมาแป๊บมาแป๊บไปพวกเนี้ย
อืม
เราก็ไปแป๊บแป๊บแป๊บนั่นแหละอย่างนั้นแหละก็ลองไปวัดดูว่ามันกี่เซนแค่นั้นเอง
ครับ
แล้วก็ส่งไลน์มาให้เบิ่งแค่นั้นแหละ
ครับได้ได้ได้
อ่ะ
อาจารย์ลำมัดเชือกให้เบิ่งครับพี่น้องว่าเชือกในสียาวได้จักเส้นจักเม็ด
เสือกนะครับท่านผู้ชมนี่ อืมเสือกนี่เป็นสี
ครับพี่น้องเนาะ
สีเขียวบ่
ครับสีเขียว
เขียว
เออในในความฝันน้องสาวเพิ่นว่า ถ้าอยากได้เลข
อ่า
เออให้ อ่ามาวัดเอาเสือกนี่ว่ามันยาวจากเส้น
อืม
อืม กะเฮาก็บ่เคยวัดเด้
แมน
เพิ่นว่าเลขอยู่ในเสือกนี่ไหม
อืม
เหล็กอยู่เสือกว่าติ
อืม แม่นเพิ่นว่าถ้ามันยาวเท่าใดก็เอาเท่านั้นแหละ
โอ
อืม้
อืม
เขาบอก
ก็เลย เอาตลับเม็ดมาพร้อม
โอ้แต่ละเม็ดบ่พอ
อืมเสือกเสือกนี่คือถ้าเฮายืดมันก็สิยาวไปไกลเด้
แม่น
แมน
อืมเฮาก็สิว่างไว้ซ้ำนี่แล้วเนาะ
ครับ
อืม
อ่าสิให้อาจารย์ลำเป็นคนวัดเบิ่ง
ครับ
นะครับว่ามันสิยาวจักเส้น อืมถ้ายาวเท่าใดก็คือเป็นตัวเลขนั่น
แม่นแม่น
อืมนะครับในส่วนเลขของที่อาจารย์ลงเอามื้อนั้นเฮาก็ยังอยู่คือเก่าเลย
แมน
อ่าสามหกสองกับหกศูนย์
แมน
ที่ได้มื้อนั้นแต่ว่าอันนี้เป็นคลิปย่อยที่เพิ่นฝันเนาะ
แมน
อืมถ้าท่านผู้ชมมักก็ค่อยว่าเนาะ
แมน
ตามถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะเอ้าอาจารย์
เพราะว่า หมวกผมนี่ต้องเก็บรายละเอียดเนาะ
แมน
ต้องเก็บรายละเอียดต่างๆเพื่อความชัวร์ครับพี่น้อง
ครับ ครับผม เดี๋ยวสิว่าเอ่อฝันคือบ่บอกอืม
แมน
อืม อาจารย์ได้เท่าใดน้องเนาะหั่นนี่เอ้าเอาเอา
ยี่แปด
ได้เจ็ดสิบเอ็ดพอดีว่ะ
หืม
ฮะ
ได้เจ็ดสิบเอ็ดพอดีว่ะ
เจ็ดสิบเอ็ดบ่
นั่นเด้
โอ้
หืม
เจ็ดสิบเอ็ดเส้น
บ่ได้เหยียด อืมพอดีเลย
เจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบเอ็ดอาจารย์
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดเส้นยี่สิบแปดนิ้ว
อืม
ยี่สิบแปดนิ้วเจ็ดสิบเอ็ดเส้นครับพี่น้อง
อืมนั่นพอดีเลยเจ็ดสิบเอ็ดพอดีเลย
เออ
อืม ตรงตรงเลย
ยี่สิบแปดนิ้ว
หืม
ตรงตรงเลย
ตรงๆเลยบ่
อืม
เจ็ดสิบเอ็ดเซน
ใส่ละ
อืมตรงตรงเลยนี่บ่ได้ยืดบ่ได้หยัง
เอาเป็นเจ็ดสิบเอ็ดเนาะ
ครับเจ็ดสิบเอ็ดตรงๆเลย
อื
เอาบ่นิ้ว
ม
อืม
ยี่สิบแปดนิ้ว
ยี่สิบแปดนิ้ว
ครับ
เอาสองอันนี่แหละเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดนี่แหละอยู่ในระหว่างนี่แหละผมว่า
เออ บ่เอาเจ็ดสิบเอ็ดนั่นล่ะ
เนี่ย
อืมเจ็ดสิบเอ็ดบ่
แมน
ครับเจ็ดสิบเอ็ดตรงๆเลยเลย
ตรงเลยแม่นบ่
เจ็ดสิบเอ็ดตรงเลย แต่ว่ายี่สิบแปดนิ้ว
อืม
อืม
ยี่สิบแปดนิ้ว
แมน
มันต้องเอาสองเลขเนาะ
ครับ
เอายี่สิบแปด
กับเจ็ดสิบเอ็ด
กับเจ็ดสิบเอ็ดเอาเจ็ดศูนย์น้ำแน่ซะเลขมันคือแดงจึงคืงนี่ไหม
<laughs> ก็แดงจริง
อืม
นี่ก็แดงจริงๆดี
เลขมันคือแดงจึงคืงไหม
เลขเจ็ดศูนย์แดงจึงครึ่งบ่
แม่น
โอ
เจ็ด้สิบเอ็ดนี่แดงจึงคืงนี่นั่นอืมเป็นตาออกอยู่ได้
นี่ต้อง
อะไรตั้งแต่เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเนาะแล้วก็ทอดเจ็ดสิบสองก็ได้ได้เบาจึงขั้นเพราะว่าเสือกมัน
เออ
ยืดได้
มันมันมันบ่คือค่อยตึงเท่าไหร่ไหม
อืม
ก็พอดีนั่นล่ะเขาเอาซ้ำนี่ล่ะ
เอาเอานี่ละเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดอืมเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดนี่แหละ
เอาซ้ำตามที่มันเป็นจริงนี่แหละ
อืมหรือหรือว่ามันอาจที่ล่วงไปหอดเจ็ดสิบสองก็แล้วแต่ท่านผู้ชมตัวนั้นเนาะ
แม่น
แต่เฮาวัดใดนี่คือแอดยังมักอยู่เจ็ดศูนย์นี่แหละ
นี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งเอาครับนั่นเบิ่งเอาตลับเมตรน่ะ
อืมอืมอืม ครับผม
นั่นอยู่ประมาณนั้นเสือกสุดก็ซ้ำนั่นเด้อพี่น้อง
อืม ครับ ครับ
เพราะว่าตัวนี้เป็นความฝันของน้องสาวผู้เพิ่นเสียชีวิตเนาะ
อืม แม่น
โทรมาบอกเบาที่ครับพี่น้อง
ครับว่าให้มาวัดเบิงว่าเสือกมันยาวเท่าไหร่
อืม แมน แมน
จากเส้น
โอ
อื้ มครับ
จากเส้น
ครับผมเอานะครับท่านผู้ชมก็คือสีเห็นเนาะ
ครับ
อืมอืม
เนาะมื้อนี้
ตัวเลขเชือกผูกว่าผมยาว
เชือกผูกข้อที่ความฝันว่าให้มาวัดตัวเสือก
แม่นเมื่อกี้เฮาก็วัดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งพร้อมๆกันไปแล้วเนาะ
เออ แมน
อ่าอ่าสรุปตัวเลขสิเอาแค่สามหาง
ครับ
หรือท่านผู้ชมว่าถ้าดึงตึงๆอาจสิฮอดเจ็ดสิบสองบ่
อืม
ไอ้นี่เฮาบ่ฮู้นะครับแต่ว่าที่เฮาเห็นกับตาก็คือเลขสองแปด
ถ้าว่าได้ดึง
ครับ
คือเป็น
เป็นนิ้ว
เป็นนิ้วเป็นนิ้วนะครับนิ้วนิ้วอ่ายี่สิบแปดนิ้ว
เออ แมน
นะครับความถ้าจะเอาเป็นเส้นก็อยู่ระหว่างเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดเส้น
แมนครับผม
ครับอืมอันนี้ก็เอ่อคือจะเห็นกันทุกคนเนาะ
ครับ
อืมนะครับก็ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วมักจังตามเด้อ
ครับ
บ่มักกะผ่านเพราะว่าพวกผมนี่ลงตัวเลขเพื่อให้ท่านผู้ชมใส่เป็นแนวทางเนาะ
แมนเพื่อพิจารณา
ครับตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
ตามความฝันเพิ่นนะ
ครับ
ครับ
ตามความฝันเพิ่นให้มาวัดเนาะ
ครับ
นะครับถ่ายสุดนะครับมีหยังในบ่อาจารย์ฮอต เอฟ ซี เพิ่น
ครับครับ
ฝันกับฝันดีเนาะ
ครับก็ให้
เออ
อืม
เอฟ ซี ก็มีเงินมีทองครับร่ำรวยๆ
ครับผม
ครับ
สาธุสาธุสาธุครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผม
มีทองครับ
ครับพี่น้องมื้อนี้ผม